เพลงมากแล้วด้วยความที่พ่อแม่ตายไปแล้วแล้วก็ชอบลงเขามา
สื่อสารมาได้ง่ายขึ้น ก็สามารถเราความสนุก และ
แล้วก็มาเจอ
เป็นเรื่องราวของ
พวกแม่ชีในโบสถ์
เรื่อง
แล้วด้วยความที่ในโบสถ์เขาก็จะมีการร้องเพลงไปออกพระเป็นบทสวดต่างๆ
มีหน้าที่เป็นเรื่องแรก ที่ตอน 10 ขวบ
ก็ประทับใจก็เลยคิดว่าตัวเองเหมาะมากกับการเป็นชี
พอมา อัลบั้มประกวดรู้จัก
ก็เลยจะมาบวชชี แต่ที่ไหนได้จริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการร้องเพลงอย่างเดียว
ว่าตอนนี้ มี สามารถ
มันเป็นเรื่องของพิธีกรรมอะไรต่างๆด้วย
แล้วเราก็ ว่า
แม่อธิการก็เลยเหมือนกับแบบ
คนดูเพลงไทยหลายๆคนเนี่ยต้องรู้
ส่งไปอยู่บ้านผู้การแห่งนี้ค่ะให้ไปเรียนรู้อะไรต่างๆนานา
คนที่ ในเวอร์ชันเพลง ใช่ไหมครับ
แล้วเราก็ไปเจอกับเด็กๆ7คนที่แบบเขาจะมี character ที่ต่างๆกัน และที่สำคัญเขาเกลียดพี่เลี้ยงมาก เราก็เลยต้องหาวิธีที่จะเอาชนะใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สอง
ยากมากทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเป็นนักร้องมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแทบจะต้องขุดทุกอย่างกลับมาใหม่ ตอนที่ประกวด King Junior Award นู่นนี่นั่น คือดึงมาหมด แล้วก็รวมถึงต้องศึกษา พูดศึกษาความรู้เรื่องเกี่ยวกับการร้องเพลงเยอะมาก เพราะว่ามันค่อนข้างจะต่างกับการที่เราร้องแบบร้องปากเปล่าแบบทั่วไปปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีไปเรียนเพิ่มบ้างตอนช่วงออดิชั่นหลายรอบมาก คือเหมือนมันคงไม่ผ่านสักทีอะไรอย่างเงี้ย ใช่ร้อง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 ต่อบทต่อบทต่อบทจนแบบบางทีก็แบบต้องไม่ได้เราแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่อยากเล่นมากค่ะ ก็เลย ไปเรียนร้องเพิ่ม แล้วก็มาออดิชั่นอีกทีจนป้าแจ๋วแล้วก็พี่ดาวรู้สึกว่าเออโอเค
โดเรมี โดเรมีฟาโซลาที ถ้างั้นเดี๋ยวจะหาวิธีให้จำง่ายขึ้นฟังนะจ๊ะ โดคือความแบกความยั่งยืน เรคือแสงระเรืองตะวัน มีคำนี้บ่งชี้ที่ฉัน ฝากไกลนั้นไม่ยังหรอกนะ โซ หากเราหยิบเอามาสอย ลาถัดไปจากโซคือลา ที่บ่ายลงก็ชงแต่เช้า แล้วก็วนกลับมาที่เดิมเอา คือความแบกความยั่งยืน คือแสงระเรืองตะวัน มีคำนี้บ่งชี้ที่ฉัน ว่าไกลนั้นไม่ยังหรอกนะ โซ หากเราหยิบเอามาใส่ ลาถัดไปจากโซคือลา ที่บ่ายลงก็ชงแต่เช้า แล้วก็วนกลับมาที่เดิม
ตอนนั้นกับตอนนี้
ต่างค่ะ ตอนนี้ตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าเป็นบทมาเรียนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเราเคยได้สัมผัสความมหัศจรรย์แล้วก็ความสนุกของเวลาที่ขึ้นไปอยู่เล่นละครเพลงแล้วพอมาครั้งนี้เราก็รู้สึกว่าเราต้องทำให้ได้ดีกว่าเดิม แล้วก็ต้องส่งมอบความสุขให้กับคนที่มาดูให้มันได้มากยิ่งขึ้น
นะคะได้แน่นอนเลยความสุขเนี่ยแล้วน้องดาวล่ะคะเป็นไงมายังไงถึงได้มาเล่นละครเวทีเรื่องนี้ได้
คือจริงๆเท้าความไปเมื่อประมาณ 14 ปีที่แล้วนะคะเราเป็นนักร้องยุวชนดีเด่นแห่งประเทศไทยของ KPN Junior Award ค่ะ แล้วก็อยู่เหมือนกับแบบก็อยู่กับครอบครัว KPN อะไรอย่างเงี้ยมานานแล้วก็ยังติดต่อกันเรื่อยๆค่ะ แล้วพอดีว่าพี่ดาวไปเจอคุณแม่ทำบุญวัดเดียวกัน ก็เลยนึกถึง
วัดธรรมมงคลคุณแม่บอกว่าเธอเห็นไหมว่าธรรมะจัดสรร
ใช่คำพูดของคุณแม่ตลอดคือธรรมะจัดสรรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เข้ามาออดิชั่น แล้วก็บอกเลยว่ารอบเดียวไม่ได้ผ่านสองรอบก็ไม่ได้ผ่าน แล้วก็ไปเรียนเพิ่มเติม แล้วก็ cast เรื่อยๆจนกระทั่งทั้งสองคนมั่นใจแล้วว่า เออน่าจะไหวอยู่อะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะคะ
นี่เห็นไหมก็เลยได้มาเป็นมาเรียเลยนะคะแล้วน้องดาวคิดว่าคุณผู้ชมจะได้รับความประทับใจกลับไปเหมือนครั้งตอนเราเด็กๆไหมคะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ป้าแจ๋วแล้วก็พี่ดาวบอกไว้นะคะว่าแบบด้วยความที่มาเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนี่คือครั้งแรกแล้วก็หลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ พอเป็นภาษาไทยแล้วมันจะเป็นยังไง แต่รับรองเลยว่ามันจะต้องน่าประทับใจแล้วก็สนุกไม่แพ้กับเวอร์ชันภาษาอังกฤษ